ถือเบ็ดแล้วครับพี่น้องนาทีตัวใหญ่ดึงแห้งครับขนาดเอา เบิ่งด้วยเบิ่งด้วย เอ้ยเอ้ย ดึงดึงดึงอีก อีกอีก เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น้อย
หลุดจ้อยโอ้ย มันใหญ่เนี่ยมันบ่เข้ามันเกาะซื่อๆ
จวดมา
จวดมาหอดพี่โอ
ฟองให้ในฟองจวดจ้วดเออ
ยฟองจวด หลุดจ้อยครับปนินใหญ่ อุ้ยปลาบอนปลาบอนอุ้ยหลายหลายหลายมึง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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแน่เสร็จแน่ มามามา
เฮาสิเฮ็ดหยัง เบิ่งทีมงาน
ไป สวัสดีครับทีมงานพ่อครัวลูกทุ่งมาพี่มาพี่
ครับ
วันนี้เขาจะออกลุยแล้วนี่เบ็ดก็มี มองก็มีแหก็ได้ เป็นว่าพี่จ๋า <laughs> ไปวันนี้เขาจะออกลุยโอเค
จะได้หลายชั้นใดบ่จัก
จะได้ไลฟ์สำไหนเดี๋ยวมาเบิ่งกัน อ้าวพ่อครัวเฮาออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกหากินอีกแล้วครับออกหากิน
แข็งเพียบ
ปลาเข็งเพียบมาเนี่ย
เบิ่งลูกมันเบิ่งลูกมันออกลูก
ใส่ใส่
อนาคตเฮาสิได้
โอ้นี่นี่นี่ครับลูกมันเพียบเพียบเพียบ อนาคตที่ได้กินซุ่มนี่แหละ ไปไปไปเฮาลุยกัน ลองเบ็ดจากหลังกันนะมองนี่ ตื่นเหยื่อเขียดครับผม เสียงบ่อนโบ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  บ่คือวะ มันจะถือกระถืออย่างนั้นวะ เอาไป เอาพี่จาไปเก็บไข่แล้วครับ ไข่นก โอเค โอ้โหย ได้กี่หน่วย กินได้กี่หน่วย นกกะลงไข่ครับ พี่จากำลังเก็บไข่นกอยู่เด้อ หลายคักว่าซั่น ใส่เข่งมาโลด ใส่เข่งมาโลด ไป ใส่เข่ง เ
ก็บใส่ถุงกระเป๋าไว้ มันอาจเป็นหล่นตอนนั้นพอดีมื้อนี้เฮาได้แล้ว
เออ ฮะ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้โห ปลาอะไรเนี่ย บ๊ะบะบ๊ะบะอะไรเนี่ย โอ้เบย เออ ปั่นหม้อเดือดยังว่าปลาบึบปับบึบปับ โอ้ย เต็มที่เต็มที่มาเนี่ย โอ้ย คือหลายครับ ครับพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ บัวบะบัวบะเลย คักคักคัก เอาลุยเลิกครับมื้อนี้ ลุยเลิก หาปลาลุยเลิก เอาไปหาปลาอีกหนองหนึ่ง ฝั่งหนึ่ง นี่นกมันก็บินเซินอยู่เทิงพุ้นน่ะ มันสิลงไข่พุ้นน่ะ เอา เนาะลงมือกันอีกแล้ว ได้ที่เหมาะแล้วก็ลงมือแล้วครับ เอาสิต้อนไว้ได้มองคือเก่าแล้วก็สิ สวดด้วยแห ต้อนไว้ ต้อนด้วยมองต้อมไว้ เอาก็สิเอาแหและ ลัดวาน ตามแผนล่าปลาของเฮาแม่นบ่พี่จ๋าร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 า ใช่ไหมวันนี้เอากี่ตัว สองหรือห้าตัวอันนี้ พี่จ่าพยักหน้าบอกมั่นใจ วันนี้มองจักนิ้วเนี่ย
เส้น
ตอนนี้ก็
เส้น6 เส้น
วันนี้6 เส้นครับตอน6 เส้น มาเบิ่งว่าสิได้ปลาเกินกำลังของมองวะ
ได้บ่ปลาซิว
เออได้ว่าปลาซิว <laughs> นกมันลงไข่นะนกมันลงไข่แล้ว เดี๋ยวจะไปเก็บไข่นก ถึกเบ็ดแล้วครับพี่น้องนาทีตัวใหญ่ดึงแห้งครับขนาดเอา เบิ่งด้วยเบิ่งด้วย เอ้ยเอ้ย ดึงดึงดึงอีก อีกอีก เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย หลุดบ่ โอ้ยหลุดจ่อย ห้าขวบเอ้ย โอ้ยยกน้ำบ่ทันเด้ ตัวใหญ่เติบ เดี๋ยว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  เดี๋ยวมาไหม ติดแล้วติดแล้วอันนี้ไปยัง อุ้ยติดแล้วปลาตะเพียน นี่ อีกแล้วปลาตะเพียนใสงามใสงาม ดูด้วย ไป อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวจังมาปลดมัน ปล่อยมันก่อน ไม่รุดจ้อย เออ เอาใส่ตะไคร่เขียวดักไว้บ่ให้มันมาทางเพ มื้อนี้เฮาสิเอาฝั่งปูนเนี่ย ฝั่งนี้เฮาลอกผักบุ้งขึ้นแล้ว พี่จ่าเขาลอกเสร็จแล้วโอ้โหกำลังเล็งเล็งเล็ง เล็งหาหมอง โอ้ยปลาบอนโบบาบอพี่น้องเบิ่งแน่ น่าสิได้หลายเบิ่งแล้วมื้อนี้ เอาเมนูอาหารแรงอยู่ทงหน้าครับ อ้าวคำมาแล้วเขาก็เฮ็ดอาหารกิน พิจาทำอะไรพิจา
อย่าง ต้มไข่แบบนี้
ทำอะไรกินต้มไข่ ต้มไข่ จะผัดหอย ผัดกันสดๆแกะกันสดๆเลยมันเนี่ย ไข่นกยังวะ
เป็นน้ำ
นกเป็ดน้ำ
ออเดิร์ฟก่อนสิออเดิร์ฟมัน
นี่แหละหากินอยู่ทงอยู่ทาเด้อครับเนี่ยอยู่ทงหน้า กำลังเฮ็ดกินแรงครับ บายอากาศร้อนกินน้ำเย็นกันนะ ออเดิร์ฟอันนี้ หอยกาบ กระนก อัตโนมัติวะละ สางมัน อ้าวหลังจากเสร็จภารกิจ วังเว้นหาปลา เดี๋ยวเบิ่งวัดหมานบ่หมานเบิ่งใดเดี๋ยวฉลองกันฉลองกันโอเค
เดี๋ยวจะย่างโชว์กิน
ว่าไง เดี๋ยวสิย่างสู้กิน ยังไงเด้ ยกดิฉลองเด้ว่าเติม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 
เอา
ห่วยโซ่ตั้งหลายๆได้ไหม
แค่ละขวดหนึ่งฮะ
หุ่นอยู่นี่นี่นะ
แต่ว่ามันหนึ่งที่ยังมีสองอัน
ไม่ชอบ ปวด
เอามาตั้งขวดเปล่าก็มาตั้ง
เอาของข้างในออกมานำดิ โอ้บรรยากาศเป็นไงครับพ่อแม่พี่น้องท้องหน้าโอ้ย เดี๋ยว เบียร์เต็มลัง คุณเสสิมากินเผาปลาก็มาเด้อครับมีหลายตัวยุ่นทา เบียร์ก็มีพร้อมเบียร์ก็มี โอ้ผมเป็นเบียร์เขาเอิญ น้ำแก้ร้อนน้ำแก้ร้อนก็มีครับน้ำแก้ร้อนก็มีเนี่ย ยังหลายอยู่น้ำ เป็นลังๆไปละ ป้ากินเผาปลาคอใหญ่ ปลาคอเด็กเอียบเกีย
แหม
เอา ว้ายช่างเทคนิคช่างเทคนิค ไฟแสงและเสียง
ไปรวม
โอ้ย ลมเย็น ลมเย็น ลมเย็นคักมื้อนี้ อุ้ย ปลาค่อตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ พี่ พาปิ้งปลากิน มาเด้อ มากินปลามา นี่ แผนกเสิร์ฟ โอ้ย พี่จ่าของเรา เสิร์ฟลูกพี่ เสิร์ฟลูกพี่ สวบ อากาศมันฮ้อน อากาศมันฮ้อน โอ้ย ปลาตองถืกมอง เดี๋ยวมาเก็บ เดี๋ยวมาเก็บ เนี่ย ปลาตองถืกมองครับเนี่ย เดี๋ยวมาเก็บ ใหญ่อยู่
โอ้
เบิ่งเด้อ
สาม เบิ่ง พุ่น เบิ่งผลงาน พุ่น พุ่น พุ่น
พุ่น
บักสิได้ปิ้งไงเด้ มันบอกค่ำมาแล้ว ค่ำมาแลงมา
ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ย
บอกจ่าเร็วๆ ยุง
ไปเร่งมือ ยุงหลายขนาด โอ้ ยุงหาม
หมอทาทาบ่ไหวแล้ว ยุงตา
ไปจับเลย จับเลย
รวบเลยจ้ารวบเลย บ่ไหวแล้วยุง
เยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย หลุดจ้อยโอ้ย มันใหญ่เนี่ยมันบ่เข้ามันเกาะซื่อ
จวดมา
จวดมาหอดพี่โอ้ยฟ้องจวด หลุดจ้อยครับปลานิ่นใหญ่
รูดนี่แน่นอน
ปลานิ่นกระโดดหนีปลาคอกระโดดหนีจังไดโบนี่ เอ๊ะมื้อนี้มีแต่หลุดๆวะ นี่ปลาคอกระโดดข้ามมองแล้วครับตะกี้ชุบ โอ้ยนี่เด้ อันนี้บ่หลุดแน่ปลาเข็งนี่หลุดยากน้ำมันไหล
นี่หอยรูด
เออ ปลานิ่นปลาคอนี่มีโอกาสหลุดแต่ปลาเข็งนี่หลุดยากน้ำมันไหล เอาหอยบ่หลุด
เชอรี่ก็บ่รู้ได้เนี่ย
โอ้ยนกเป็ดน้ำไอ้เด็กเด็กเดินเดินๆกับมาไข่ไว้เนาะโอ้ย ย่านพ่อครัวบ่มีอาหารกินบ่โอ้ย โอ้ไข่นกเป็ดน้ำครับหลายคัก เดี๋ยวต่อไปเฮาสิเฮ็ดคลิป เก็บไข่อย่างเดียวพุ่น โอ้ยไข่นกเป็ดน้ำไหมเนี่ย ถ้าเห็นขาวจั๊วะน่ะแม่นเพื่อนรถ ไปมันอยู่มุมนี้แท้ๆวิจ้า เนี่ย ปลานิ่นครับปลานิ่นปลานิ่น
หลุดไปแล้วตัวที่สองสิหลุดอีกบ่
เออสิรุดอีกว่าตัวนี้สิรุดอีกว่าน่าสิบ่รุดนะพันบัดเนี่ย
มันอยู่แก่
เออ
อยู่ต่ำต่ำจะแก่
เนี่ย
เอาตะเว้นเสย
เออยามเว้นบ่มีอ่ะมืดมาปุ๊บมันออกมาแต่ไสวะ
หลอก
เลาะเลาะเนี่ยปลานินครับตะกี้หลุด อันนี้ไม่หลุด เพราะมันพันหลายรอบ ตะกี้มันพันรอบเดียว บาย ซ่อนเด ไปเต็มแหอีกแล้ว เฮ้ย เต็มหม้องอีกแล้วเต็มแห อ้าวใส่กระสอบไปเก็บอยู่บ้าน
เร็วเข้ายุ่ง
เร็วเร็วเร็วยุ่ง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 เอาอันนี้ก็ติดมุมนี่ละปลาตอง ปลาตอง โอ้โห จ้า โอ้โห